เรื่อง physio ของสัตว์นะครับของ พวกกระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นในสัตว์นะครับในสิ่งมีชีวิตเล็กๆด้วย นะครับกระบวนการที่อาจารย์พูดถึงมีหลายอย่างเนาะเรียงลำดับไปตามเรื่องแล้วกันนะครับ อันแรกที่จะเรียนก็คือเรื่องของ digestion นะครับ digestion ก็คือ การย่อยอาหารนะครับการย่อย นะครับ digestion นะครับ โอเค การย่อยอาหารนี้จะแบ่งออกเป็นสองอย่าง นะครับสองอย่างใหญ่ๆสองแบบใหญ่ก็คือการย่อยภายในกับการย่อยภายนอกนะครับ มีย่อยภายในกับย่อยภายนอก มีย่อยภายในนะครับ กับ ย่อย ภายนอกเอาอะไรเป็นเกณฑ์ทีนี้ คำว่าภายในภายนอกเอาอะไรเป็นเกณฑ์นะครับ ในคือในเซลล์นะครับ นอกก็นอกเซลล์โอเคนะครับ ย่อยภายในกับย่อยภายนอกนะครับ โอเคเนาะ หลักการที่หนึ่งก็คือการย่อยแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับย่อยภายในกับย่อยภายนอกโอเค ทีนี้ เรามาดูครับการย่อย คำว่าย่อย ใช้อะไรย่อย ใช้ ย่อยโดยใช้ เอนไซม์ ย่อยโดยใช้เอนไซม์นะครับ โอเคเนาะ บางครั้งบางครั้งเขาก็จะเรียกว่าน้ำย่อยเนาะ ก็ ก็เรียกเอนไซม์แล้วกันครับ ต่อไป มาดูครับตัวอย่างสิ่งมีชีวิตอันแรกที่อยากเล่าฟังก็คือ amoeba นะครับ amoeba ดูตามรูปครับ amoeba นี้มันเป็นการย่อยภายในภายนอกดูตามรูป สีแดงคือ อนุภาคอาหาร นะครับ มันสร้างโครงสร้างนี้ยื่นออกมาสอนมาแล้วใช่ไหม ในห้องเรียนสอนยัง เคยสอนแล้วนะครับ แต่ว่าไม่รู้จำได้ไหมครับโครงสร้างที่ยื่นออกมานี้ เยื่อหุ้มเซลล์ที่ยื่นออกมานี้เรียกอะไรครับ เนี่ยไอ้สีแดงที่อันเขียนเนี่ย เนี่ย โครงสร้างนี้เกิดจากเยื่อหุ้มเซลล์ยื่นออกมานะครับเรียกว่า เท้าเทียม นะครับ pseudopod pseudopodium pseudopod เท้าเทียมนะครับ เป็นเยื่อหุ้มเซลล์ที่ยื่นออกมา เกิดจากการทำงานของโครงสร้างไหนภายในเซลล์ครับ เคยเรียนไหม มันจะมีเส้นใยอันนึงอยู่ในนี้ครับ เรียกว่าเส้นใย แอคติน actin filament นะครับ เส้นใยแอคติน เกิดจากโปรตีนอะไรตามชื่อ เกิดจากโปรตีนแอคตินใช่ไหมครับ แอคตินหลายตัวมาต่อกัน นะครับ เกิดจากแอคติน ต่อกัน อะไรเป็นตัวกระตุ้นให้แอคตินต่อกันได้ โดยอาศัยการกระตุ้นจาก ถูกกระตุ้นโดย แคลเซียมไอออนนะครับ ถูกกระตุ้นโดยแคลเซียมไอออน ทำให้แอคตินรวมเป็นเส้นใยเรียกว่าเส้นใยแอคติน ภาษาชีวะอีกอันนึงเราเรียกว่า microfilament อันเดียวกันนะครับ microfilament กับ actin filament แต่เรียกคนละแบบเฉยๆนะครับ พันโครงสร้างนี้มันทำให้ เกิดการไหลของไซโตพลาซึม ไหมครับ เกิด cyclosis นะครับ อันเดียวกันนะครับ pseudopodia หรือ pseudopodium อันเดียวกันนะครับ เส้นใย microfilament ทำให้เกิด cyclosis นะครับ cyclosis คืออะไร คือการไหลของไซโตพลาซึมนะครับ ตำราบางเล่มใช้คำว่า cytoplasmic streaming นะครับ streaming โอเคไหมครับ cyclosis หรือ cytoplasmic streaming การไหลของไซโตพลาซึมนะครับ เกิดจากการทำงานของอะไรนะ actin filament เวลา ไซโตพลาซึมมันไหลมันก็ดันให้เกิดอะไรขึ้นมา เท้าเทียมนะครับเท้าเทียมที่ยื่นออกมาก็จะไปห่อเอา เห็นไหมครับ อาหาร จากนั้น ก็หลุดเข้าไปข้างในเซลล์เห็นไหมครับ ห่อแล้วก็หลุด กระบวนการห่อแล้วก็หลุดนี้เราเรียกว่าอะไรครับ การกินอาหารแบบถุงเรียกว่า การกินอาหารแบบถุงเรียกว่าคืออย่างนี้การนำเอาสารเข้าไปในเซลล์เนี่ย นะครับ การนำสารเข้าไปในเซลล์จะมีอยู่ สองแบบใหญ่ที่เป็นถุงนะที่เป็นถุงนะครับ เราเรียกว่า endocytosis การนำสาร เข้า เซลล์ นะครับ รูปแบบ ถุง เรียก endocytosis endocytosis มีสองแบบ มี phagocytosis กับ pinocytosis นะครับ การนำสารเข้าแบบถุง endocytosis มีสองแบบ <coughs> phago กับ pino นะครับ phago คือ มีการสร้าง เท้าเทียม โอเคไหมครับ เช่นอันนี้ การกินอาหารของ amoeba นะครับ มีการสร้างเท้าเทียมมาห่อหุ้มแล้วก็นำเข้าไปในเซลล์รูปพวงถุง ไอเนี้ย phagocytosis แต่ถ้า pino จะเกิดหลุม ของ เยื่อหุ้มเซลล์ครับ จะเกิดหลุม นะครับ <coughs> นี่คือจุดที่ต่างกัน เพราะถ้า amoeba เป็นแบบ phagocytosis โอเคนะครับ ไหมเอาเข้ามาแล้วก็มี มีโทษทีฮะมีอะไรเข้ามาจับทีนี้ เม็ดพวกนี้เข้ามาจับ มันจะเม็ดสีน้ำเงินเข้ามาจับครับ เม็ดสีน้ำเงินนี้จะปล่อยเอนไซม์ ทันนะครับ ก้อนสีน้ำเงินนี้เรียกว่าอะไรครับ <coughs> ภายในมีเอนไซม์ ทันไหม เอาเข้ามาแบบถุงจากนั้นก็จะมี ก้อนสีน้ำเงินนี้เข้าจับก้อนนี้น้ำเงินนี้เป็นถุงเหมือนกันครับเป็นออร์แกเนลภายในเซลล์ ออร์แกเนลชนิดนี้จะมีเอนไซม์อยู่ข้างใน นะครับมันชื่อว่าอะไรครับ มันชื่อว่า ไลโซโซม นะครับไลโซโซม ไลโซโซมมียุ่มกี่ชั้นนะ ไลโซโซมมียุ่มกี่ชั้นชั้นเดียวใช่ไหมครับ ชั้นเดียว เพราะว่ามันที่อาจารย์สอนวันนั้นวันศุกร์ที่แล้ว วันศุกร์ที่แล้วอาจารย์สอนไม่มีกับมีสองชั้นใช่ไหม นอกเหนือจากนั้นได้เป็นชั้นเดียวหมดนะครับ โอเคนะครับ หลั่งเอนไซม์มาย่อยย่อยย่อย แล้วก็ย่อยเสร็จปุ๊บก็ขับของเสียออกมา ขับของเสียออกในรูปของถุงทีนี้ ในรูป ของถุง เราเรียกว่าอะไรครับ ขับสารออกในรูปของถุงเราเรียกว่า เรียกว่า exocytosis เอาสารออกในรูปของถุงเรียก exocytosis นะครับ เช่นนอกจากการ การขับของเสียของอะมีบาแล้วก็จะพบในพวก ปลายประสาท ในการส่งสารสื่อประสาทที่ presynaptic นะครับ หรือพวกปลายแอ็กซอน ส่งไปยังปลายเดนไดรต์ใน ในเรื่องของ chemical synapse นะครับม หกเทอมหนึ่ง โอเคนะครับ แสดงว่าอ้าวดูครับ จากรูปทั้งหมดนี้แสดงว่า amoeba เป็นการย่อยภายในหรือภายนอกครับ เป็น intracellular digestion นั่นเองนะครับ เป็นการย่อยภายใน นะครับ amoeba นะ เป็นการย่อยภายในครับ intracellular digestion การย่อยภายในเซลล์นั่นเองนะครับ นั่นคือ amoeba ครับ คำถามเพิ่มเติม ลักษณะ ที่คล้ายกับ amoeba นะครับตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็คือเม็ดเลือดขาวครับ เม็ดเลือดขาวก็ลักษณะแบบนี้นะครับ พบใน เม็ดเลือดขาวด้วย ชนิด มี granule แมกาโนไซส์ นะครับ granule lymphocyte ก็คือ เม็ดเลือดขาวชนิดมีเม็ด มันจะมีจุดข้างในเม็ดเลือดเม็ดเลือดขาวจะมีแบบทั้งไม่มีจุดและมีจุดนะครับ แบบมีจุดพวกนั้นจะเกิดแบบเขาเรียก phagocyte นะครับ เรียกว่า phagocyte พวกที่มี granule แสดงว่า phagocyte มันจะเกิดกระบวนการ phagocytosis นั่นเองนะครับ granule ภาษาไทยเรียก granule ว่าเม็ด เม็ด ทันนะครับ อ่าต่อไปครับ มาดู paramecium ทีนี้ paramecium ครับ ดูรูปครับ มันจะนำอาหารที่เป็นสีแดงเข้าไปในเซลล์ครับ แล้วก็ ไปย่อยข้างใน เห็นไหมครับแต่สังเกตดูครับ อันนี้มีการสร้างเท้าเทียมไหม ไม่มันจะเป็นการเว้าเข้าใช่ไหมครับเนี่ย ตัวนี้เยื่อหุ้มเซลล์จะเว้าเข้าครับ แสดงว่าการเว้าเข้านี้ทำให้เกิดร่องปาก oral groove ร่องปาก เอาเข้าไปนะครับแบบไหนนี่ดู แบบถุงไหมดูรูปครับ แบบถุงไหมครับ เว้าเข้า แล้วเกิดถุงถุงก็หลุดเข้าไปข้างใน แล้วก็มีเม็ดมาจับใช่ไหมครับเม็ดพวกนี้มาจับ เม็ดพวกนี้มาจับเม็ดพวกนี้คือไลโซโซม แสดงว่า paramecium เนี่ย มันเป็นการนำเข้าแบบไหนครับ หรือแบบมีเว้าเข้าไหมเว้าเข้า แล้วเกิดถุงแสดงว่าเป็นแบบ pinocytosis เป็นการย่อยภายใน paramecium เป็นถุงหลุดเข้าไป นะครับ มีไลโซโซมมาเกาะกับถุงอีกทีนึง จากนั้นไลโซโซมก็หลั่งเอนไซม์มาย่อยอาหาร ย่อยเสร็จก็เป็นของเสียก็นำออกแบบถุงเหมือนเดิมนะครับ เอาออกแบบถุงเรียก exocytosis เข้าใจนะครับ ทีนี้เพิ่มเติม paramecium เนี่ยมันจะใช้โครงสร้างหนึ่ง ในการโบกพัดอาหารเข้าไปในร่องปาก โครงสร้างนั้นไม่ได้เป็นขนเล็กๆแล้วรอบตัวของ paramecium โครงสร้างนั้นเรียกอะไรครับ เนี่ยขนเล็กๆนะครับ อ่านว่า cilia ขน cilia เป็นขนเล็กๆรอบ paramecium นะครับ มันจะช่วยโบกพัดเอาอาหารเนี่ย ให้เข้าไปในร่องปาก แล้วบริเวณร่องปากก็เกิด pinocytosis นั่นเองนะครับ เข้าใจนะครับ เพิ่มเติมให้เรานิดนึง cilia เกิดจาก เกิดจาก เส้นใย microtubule นะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้ครับ จำนวน ยี่สิบเส้น จำนวนยี่สิบเส้นนะครับ แบบนี้ครับ ก็คือ มันจะเรียงอยู่รอบๆทั้งหมดนะครับเป็นมัดเป็นมัดอยู่กี่มัด เก้ามัด นะครับ ด้านนอกเก้ามัด มัดละ สองท่อ ตรงกลาง มีสองท่อ แบบนี้สี่เหลี่ยมนะครับก็จากเส้นใยไมโครทูบู เรียงกันทั้งหมดยี่สิบเส้น <coughs> รอบๆมี เก้าตรงกลางมี สอง เก้ามัดมัดละสองท่อกลายเป็นสิบแปดบวกตรงกลางอีกสองเป็นยี่สิบนะครับเราเรียกว่าการรวมกันแบบเก้าบวกสอง นะครับ เพิ่มเติมให้เราอีกนิดหนึ่ง ไมโครทูบูนี้เกิดจากโปรตีนที่มีชื่อว่าทูบูลินนะครับ ซีเลียเกิดจากโปรตีนอะไรบ้าง ทูบูลิน นะครับอะไรอีกไดนีน แป๊บนึงเขียนถูกปะไม่ใช่ เขียนผิด ไดนีนนะครับ แล้วก็ เน็กซิน เน็กซิน ไดนีน ไอ้นี่เอาสิเพิ่มเติม ทูบูลินนี่เป็นเส้นใย เป็นเส้นใยไมโครทูบูอะ ไดนีน ควบคุมการเคลื่อนไหว โดยอาศัย เอ ที พี ควบคุมการเคลื่อนไหวโดยอาศัย เอ ที พี นะครับ ส่วนเน็กซิน ใช้เชื่อม ท่อไมโครทูบู ครับ ทันนะครับ ตัวไหนอ่านไม่ออกตัวไหนอ่านไม่ทันครับ ไม่มีโอเค ผ่านนะครับ ต่อไป เหลือเยอะไหม เอาอีกตัว ฟองน้ำครับ ฟองน้ำ ฟองน้ำนะครับ porifera ฟองน้ำ โอเค ปกติ ฟองน้ำเนี่ยมันจะมีโพรงเยอะใช่ไหมครับ มันจะมีโพรงใน ร่างกายจะเป็นโพรงเยอะน้ำจะเข้าตามช่องนะครับเนี่ยน้ำเข้าตามช่องพวกนี้ นะครับ พวกนี้ เข้าตามช่อง เข้ามาในร่างกาย ในตัวของมันนะครับ ทีนี้ พอน้ำเข้ามาปุ๊บมันก็จะมีเซลล์หนึ่งคืออันนี้ เรียกว่า choanocyte เอ่ออันนี้ครับ Choanocyte อ่านว่า choanocyte นะครับตำราเล่มใช้ว่า choanocyte ก็แล้วแต่อาจารย์อ่าน choanocyte นะมันเท่ดีนะครับ Choanocyte นะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง สีแดง amoebocyte ซึ่งสองอันนี้มันจะติดกันครับเห็นไหมฮะ Amoebocyte จะติดอยู่กับ choanocyte อันไหนอยู่นอก Choanocyte อยู่นอกนะครับ Amoebocyte อยู่ข้างในถัดเข้าไปอีก สองเซลล์นี้จะช่วยในการย่อยอาหารครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าที่คนละอย่างกันครับทีนี้ ในแต่ละอย่างก็จะมีหน้าที่บทบาทคนละอย่างกันนะครับ เอามาดูขยายขึ้นมาดูครับ รูปนี้ครับ Choanocyte นะครับ มันจะมีโครงสร้างนะครับ ที่มีลักษณะเป็นเส้นใยอยู่เป็นหาง นะครับแล้วก็เป็นวงนะเป็น collar เส้นใยที่เป็นวงเรียกว่า collar เส้นใยที่เป็นเส้นยาวๆเรียก flagellum โครงสร้าง flagellum เหมือนกับ cilia แต่ มีขนาดใหญ่กว่า จำนวนน้อยกว่า นะครับ flagellum ขนาดใหญ่กว่าจำนวนน้อยกว่า ทันนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ เวลาอาหารมันลอยมากับน้ำใช่ไหมเมื่อกี้น้ำเข้ามาในตัวของฟองน้ำ เศษอาหารหรือหรืออนุภาคอาหารที่มันเป็นอาหารของฟองน้ำเนี่ยมันลอยมามันจะใช้ flagellum ครับ โบกพัด แล้วก็ใช้ collar นี่ ดักจับเอาไว้นะครับ พันโครงสร้างที่ช่วยในการดักจับอาหารมีกี่อย่าง สองอย่างคือ collar กับ flagellum เข้าใจนะครับ flagellum เวลามันหมุนปุ๊บน้ำก็จะเกิดการปั่นเข้าไปใน ในในใน collar น้ำที่เคลื่อนที่เข้าไปใน collar มันก็จะไปดักจับเอ้ยมันก็จะตะแกรงตะแกรงของ collar ก็จะดักจับเอาเศษอาหารเอาไว้เข้าใจนะครับ แล้วอาหารนั้นก็จะค่อยๆเคลื่อนที่เข้ามาที่ เซลล์ตัวเซลล์ของ choanocyte เข้ามาปุ๊บเกิดกระบวนการไหนขึ้น phagocytosis เหมือนกับ amoeba เลย หลักการเดียวกันนะครับ เยื่อยื่นเยื่อหุ้มเซลล์ออกมาเป็นเท้าเทียม แล้วห่อหุ้มเอาเป็นอาหารเป็นถุงนะครับ หลุดก็เป็นถุง นะครับแล้วก็ย่อย ไลโซโซมก็จะมาจับ แล้วก็ย่อย ถ้าย่อยหมดก็ดีไป ถ้าย่อยไม่หมดปุ๊บมันก็ส่งต่อให้กับ อะบีโมไซต์ อะบีโมไซต์ก็จะเกิด phagocytosis อีก phago นะครับ เหมือนกัน แล้วก็ไปช่วยย่อยเนี่ยช่วยย่อย ส่วนที่เหลือ จาก อะ โทษที choanocyte ท่านนะครับ แสดงว่าการย่อยอาหารของ choanocyte และอะมีโบไซต์ เป็นการย่อยภายในหรือภายนอกครับ ภายในเซลล์ถูกไหมครับเพราะการย่อยมันเกิดภายในเซลล์เราจึงเรียกว่าการย่อยภายใน เข้าใจนะครับ โอเค นี่ของฟองน้ำนะครับ อ่ะเนาะ ได้อีกสักหน่อยไหมดูสิ โอเคได้อีกสักหน่อยอ่ะ ได้อีกสักหน่อยอีก hydra นะครับ hydra การย่อยอาหารของ hydra มันยังเกิดจากการกินก่อนครับ การนำอาหารเข้าไปในตัวของ hydra นะครับ <coughs> มันจะมีปากถูกไหมมันจะมีปากมี mouth มีปากแล้วทีนี้มันจะมีหนวดครับ tentacle <coughs> ที่หนวดหรือ tentacle เนี่ย จะมีเข็มพิษ <coughs> เรียกว่า nematocyte มีเข็มพิษอยู่ เข็มพิษ เวลาไปจับ เหยื่อปุ๊บเหยื่อก็จะเป็นอัมพาต นะครับแล้วก็จะใช้ tentacle เนี่ยค่อยๆนะครับดันเหยื่อเข้าไปในปาก พอเข้ามาปุ๊บข้างในเห็นไหมครับสมมติว่าก้อนสีน้ำเงินนี้คือเหยื่อคืออาหารของมัน มันจะหลั่งเอนไซม์ออกมาครับ หลั่งเอนไซม์ออกมาลักษณะนี้ถ้าหลั่งเอนไซม์ออกมา ออกนอกเซลล์ จะเรียกว่าการย่อยภาย นอกเข้าใจไหมครับ หลั่งเอนไซม์ออกนอกเซลล์แล้วมาย่อยบริเวณช่องว่างของลำตัว ลักษณะแบบนี้จะเรียกว่าการย่อยภายนอก extracellular digestion นะครับ <coughs> extracellular digestion การย่อยภายนอก ทันไหมครับ ย่อยนี้ เป็นการย่อยที่ให้มีขนาดที่ เล็กลงครับ ย่อยให้มีขนาดเล็กลง นะครับ ครั้งที่หนึ่งการย่อยภายนอกหลั่งเอนไซม์ภายในเซลล์ออกมาย่อยอยู่ข้าง นอกบริเวณช่องว่างของลำตัว นะครับ extracellular digestion ต่อมาครับ เห็นอันนี้ไหมครับ มันก็เอาอาหารสีเขียวๆเนี่ยกลับเข้าไปในเซลล์อีกทีนึง นะครับ แบบ phago เหมือนกัน เพื่อเอาไปย่อยภายในเซลล์อีกที ตรงนี้เกิด intracellular digestion ทันนะครับ นั่นหมายความว่า นั่นหมายความว่า เดี๋ยวอาจารย์เพิ่มเติมนิดนึงนะ การหลั่งเอนไซม์ออกมาข้างนอกเนี่ย วิธีการหลั่งเอนไซม์เป็นแบบ exocytosis นะครับลืมเล่าให้ฟัง วิธี exocytosis นะครับ หลั่งเอนไซม์นะออกมาย่อยข้างนอก วิธีการ exocytosis แล้วย่อยเสร็จได้อนุภาคอาหารที่มันเล็กๆก็นำเข้าไปภายในเซลล์ด้วยวิธีการ phagocytosis แล้วไปเกิด intracellular digestion เข้าใจไหมครับแสดงว่า hydra มีการย่อยกี่แบบ สองแบบคือทั้งภายในและภายนอกเข้าใจนะครับ
เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ขณะเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
โอเคเพิ่มเติมนิดนึง gastrovascular cavity นะครับหมายความว่ายังไงมันเป็นชื่อที่ใช้เรียกช่องตัวที่เกี่ยวข้องกับการย่อยอาหารหรือทางเดินอาหารนั่นเองนะครับเกี่ยวอันนี้เป็นช่องตัวเกี่ยวกับการย่อยอาหาร เราเลยเรียกว่า gastrovascular cavity นั่นเองนะครับ นี่การย่อยอาหารของ hydra ส่วนสัปดาห์หน้าค่อยมาเรียนเพิ่มนะครับหมดเวลาแล้วเนาะ ได้สามหน้าสี่หน้าสามหน้านะครับ โอเคก็ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ